ครับสวัสดีครับ <coughs> ก็ตามสัญญาครับก่อนหวยออก3 ชั่วโมง ก็จะได้มีบทสรุปสำหรับเลขวันนี้นะครับ วันที่1 พฤศจิกา63นะครับ เอาแบบง่ายๆ สรุปแบบง่ายๆนะครับ หลักร้อยผมจะได้อยู่ที่7กับ8นะครับ เลข7กับเลข8นะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับ <coughs> ชุดเด่นนะครับ ใกล้ที่วงไว้นะครับ ชุดเด่นถือว่าเป็นชุดเด่นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ผมเต็มที่แล้ววันนี้นะครับ ตัดเลขก็สุดแล้ว นี่ก็อยู่ที่ดวงวาสนาแต่ละคนแล้วครับ ไปต่อไหมวาสนาแต่ละคนละครับทีนี้ <coughs> นะครับ นี่คือตัวเด่น ก็จะได้ชุดนี้นะครับ ระหว่าง7 1 9กับ8 1 9ชุดไหนจะมาในชุดเด่นผมนะครับ แต้ม7กับแต้ม8แต้มรวมนะครับ คิดว่า <coughs> ชุดไหนจะมาก็สุดแล้วแต่ท่านสมาชิกนะครับ ชอบตัวไหนเลขทั้งหมด2 4 6 8 ชุด แต่ผมให้เน้นที่2ชุดบนนะครับ2ชุด719กับ819นะครับ แล้วก็เลขล่างก็2ชุดนะครับ เน้นที่09กับ49นะครับ ก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับ อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็รู้เรื่องนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ